หลักสูตรอบรมนักการเมืองเพื่อสร้างความเข้าใจของคสช.จัดทำเสร็จแล้วนะครับโดยมีระยะเวลาการอบรมไม่เกิน 7 วันครับโดยเน้นนักการเมืองกลุ่มเดิมที่เคยเชิญตัวมาพูดคุยหลายครั้งแต่ว่ายังพบการเคลื่อนไหวที่อาจจะกระทบต่อแนวทางสร้างความปรองดองของคสช.ติดตามรายงานจากคุณดวงทิพย์เยี่ยมพบครับ
แนวคิดเปิดหลักสูตรอบรมนักการเมืองที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรกช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้ข้อสรุปถึงกรอบและแนวทางการจัดทำหลักสูตรแล้ว โดยพลเอกธีรชัยนาควานิชในฐานะเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดเผยว่าคสช.ได้จัดทำหลักสูตรเสร็จสิ้นแล้วและพร้อมเปิดอบรมนักการเมือง ใช้ระยะเวลาการอบรม 7 วันโดยไม่ได้เปิดเผยถึงรายละเอียดในการอบรม แต่ย้ำว่าหลักสูตรนี้จัดทำขึ้นสำหรับกลุ่มบุคคลที่ยังไม่เข้าใจการทำงานของรัฐบาลและคสช.โดยมีรายชื่อบุคคลที่อาจต้องเข้ารับการอบรมอยู่แล้วซึ่งเป็นคนกลุ่มเดิมและเตรียมจัดสถานที่อบรมไว้ทั่วประเทศรวมทั้งที่จังหวัดปัตตานีและยะลา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเปิด ยังหานักเรียนอยู่ ก็7 วันน่ะ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะ ก็หลักสูตรนี้สมัครไม่ได้นะสมัครเรียนไม่ได้ มีแต่พวกที่ ต้องการจะเข้าแล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง ก็มาทำความเข้าใจ
หลักสูตรอบรมนักการเมืองที่คสช.กำหนดขึ้นเป็นพิเศษนี้ยังเน้นให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่จะเข้าสู่ขั้นตอนเตรียมการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญและการเลือกตั้งรวมทั้งเป็นไปตามกรอบของกฎหมายประกาศและคำสั่งของคสช.โดยเฉพาะคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 เรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของชาติที่อาศัยอำนาจตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว หลักเกณฑ์การอบรมอยู่บนพื้นฐานไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลดูแลความเป็นอยู่อย่างเหมาะสมและตรวจสุขภาพก่อนเข้ารับการอบรมเน้นให้ข้อมูลการทำงานของรัฐบาลและคสช.ที่เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นจากเดิมที่เคยเชิญบุคคลเหล่านี้มาพูดคุยกันแล้ว พร้อมทั้งจะทบทวนประวัติการเชิญตัวที่ผ่านมาและบันทึกการลงนามข้อตกลงที่เคยทำไว้กับคสช.เพื่อให้บุคคลที่ถูกเชิญมาได้รับทราบและเข้าใจ แนวคิดเปิดหลักสูตรอบรมนักการเมืองเกิดขึ้นหลังจากคสช.ติดตามความเคลื่อนไหวบุคคลที่เคยถูกเชิญตัวมาหลายครั้งแต่ยังมีพฤติกรรมและการแสดงความคิดเห็นที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง วิจารณ์พาดพิงการทำงานของรัฐบาลและคสช.โดยคสช.คาดหวังให้รูปแบบการอบรมนี้จะนำไปสู่การสร้างบรรยากาศบ้านเมืองที่ราบรื่นในช่วง1 ปีก่อนการเลือกตั้งและเปลี่ยนผ่านการทำงานให้รัฐบาลชุดใหม่ ดวงทิพย์เยี่ยมพบไทย PBS รายงาน